มันไม่ได้มีแบบสี่ล้อที่แบบว่าไม่มีวันล้มอ่ะ <laughs> มีแต่คว่ำมีแต่ชนอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ย การที่มีปุ่ม ปรับโหมดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงประกับขวาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีประโยชน์มากเลยนะฮะมีความปลอดภัยเนาะส่งเสริม พฤติกรรมพฤติการของความปลอดภัยนะฮะ <laughs> นะมันก็จะมี 3 ค่าให้ดูนะครับมี total total คือ odometer นะมิเตอร์แบบว่าวัดระยะ การวิ่งทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้ว่ามัน reset ได้หรือเปล่ามันกรอได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาจริงก็คงได้แหละนะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น trip A นะครับแล้วก็ trip B นะมี 3 ค่า ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการปัจจัยที่ 6 ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสนะครับวันนี้เราอยู่กับ จากรถจักรยานยนต์เวสป้าสปรินท์ ปีไหน
2019
ปี 2019 มั้งนะ <laughs> รถชาวบ้านแล้วก็ไม่ได้เคยอยากจะได้รถรุ่นนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีข้อมูลบางอย่างหรือหลายอย่างที่ผิดพลาดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะเดี๋ยวจะดราม่ากันซะก่อนนะ
ไม่ได้ในปี 2015
<laughs> โอเคอ่ะก็ เป็นรถในฝันของหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบอะไรที่มันแบบมินิมอลชอบความเป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นเนาะมันเป็นทรงสกูตเตอร์นะครับแต่ว่าอันนี้ยังเป็น ใช้น้ำมันอยู่นะครับเป็นเชื้อเพลิงเนาะเพราะว่า ขนาดใช้น้ำมันอะมือหนึ่งก็คือแสนเท่าไหร่
130,000
130,000 130,000
กว่า
กว่าๆด้วยไม่ได้ถ้วนด้วยนะฮะประมาณนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นกลางๆเหรอ
สปรินต์กลางเพราะว่ามันเครื่อง 200
ก ลางๆกลางๆของเวสป้านะครับไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นไม่ใช่รุ่นท็อปด้วยนะเพราะว่าอันนี้มัน150 ซีซีรุ่นท็อปเนี่ยถ้าได้ยินไม่ผิดเหมือนจะ300หรือเปล่า
300
300นะฮะแล้วก็รุ่นล่างก็คือ125อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคอ่ะ แล้วก็ไอตัว CC เนี่ยก็จะมีหลายหลายรุ่นอีกนะครับอันนี้เท่าที่ทราบนะ คือไม่เคยที่จะ คิดจะซื้อมาใช้เลยเพราะว่ามันแพงมากนะครับ นะโอเคนะเริ่มกันเลย <laughs> เริ่มกันที่ด้านหน้าแล้วกันนะครับด้านหน้าก็เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะฮะอันนี้เป็นไฟเนี่ยเขาจะ คือสมัยเนี้ย ไฟมันจะเป็นแบบว่า อ่ะ มันจะเป็นบังคับเปิดไฟอย่างน้อยๆไฟ daytime running light ใช่ไหม หรือไฟหรี่นั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้สามารถปิดได้นี่คือปิด on กุญแจอยู่นะแต่ว่าคือเราปิดอ่ะมันก็เลยปิดนะครับแล้วก็ถ้าจะเปิดก็คืออันนี้เป็นไฟหรี่หรือไฟ daytime running light นะฮะ DRL นะแล้วก็อันนี้เป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าแบบต่ำนะแล้วก็อันนี้เป็นแบบสูงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะท็อปอะท็อปไฟใส่อะ <laughs> คือกระพริบไฟสูงแป๊บหนึ่งอะมันมี option นะครับสำหรับตัวนี้เนาะที่ประกับด้านซ้ายนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าจะให้มันสูงตลอดก็คือดันมาทางนี้นะฮะแล้วก็สีเนี่ย มันมี สิ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยนะครับสีเนี่ยคือไม่ต้องสืบถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยจริงๆ LED ก็ผสมให้มันสีออกมาแบบนี้ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันไม่ใช่ LED มันเป็นหลอดไส้นะฮะแล้วก็อยู่ในโคมแบบ Multi Reflector นะฮะหลอดฮาโลเจนนะ ส่วนอันเนี้ยคือเป็นหลอด LED นะครับ ก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะสำหรับสีนะครับส่วนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้หรือหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในโคม multi reflector นะครับอยู่ในโคมเดียวกับไฟ daytime running light อ่ะแต่ว่าเป็นคนละส่วนคนละสัดส่วนกันนะครับ มันไม่มีไฟผ่าหมากเนาะ แต่ว่าน่าจะทำได้แต่ก็อย่าไปทำเลยนะ <laughs> อะไรนะ ใช่เดิมๆดีกว่านะฮะ <laughs> อันนี้ก็ใบ้ให้นิดนึงนะเจ้าของรถนี่ก็คือซื้อมือหนึ่งไม่ลงเหมือนกันได้ข่าวนะอันนี้ก็คือมือสองถ้าใครอยากจะเล่นนะครับแล้วแบบว่าเริ่มต้นอะไรเงี้ยก็ไปซื้อมือสองก็ได้นะราคาก็คืออารมณ์เหมือนแบบรถยุโรปอะรถมือสองก็คือราคาถูกมากนะฮะ <laughs> ได้รถแบบว่าตัวท็อปของรถญี่ปุ่นอะ และสบายเลยนะครับราคาประมาณนั้นเดียวกันนะฮะโอเค เปิดไฟไว้ประมาณนี้มันจะดับไหมเอ้ยแบตมันจะหมดไหม อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะครับคือมันสามารถเปิดไฟได้เลยโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะไฟหน้าไฟใหญ่ไฟ headlamp นะครับ headlight นะ เพราะว่า แบตเตอรี่เขาจะมีขนาดใหญ่กว่ารถเกียร์ธรรมดา รถเกียร์โรตารี่หรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเราต้องใส่เกียร์เองนะซึ่งอันนี้มันเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะฮะเขาจะมีแบตที่ลูกใหญ่กว่านะครับซึ่ง มอเตอร์ไซค์แบรนด์ที่เราคุ้นชินต่างๆนะครับ Honda Yamaha อะไรเงี้ยรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นทรงสกูตเตอร์แบบนี้นะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะรุ่นใหม่ๆนะคือสามารถเปิดไฟใหญ่ไฟหน้าได้โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะเราจะปิดไว้นะ <laughs> ก่อนที่จะปิดเราจะให้ดูในส่วนของหน้าปัดอันสวยงามนิดนึงนะครับอันนี้คือไฟเป็นสีแดงมองเห็นอยู่เนาะแต่ว่าจริงๆเราควรจะปิดไฟปิดแฟลชของตัวมือถือไม่เป็นไรเนี่ยข้อเสียของ iPhone นะ ทีมพัฒนานะ ปรับด้วยนะ คือแบบว่าให้มันสามารถที่จะเปิดปิดแฟลชโดยไม่ต้องหยุดถ่ายได้ปะ <laughs> อันนี้คือแบบถ้าฉันจะเปิดแฟลชหลังจากที่ฉันกดถ่ายไปแล้ว ฉันต้องหยุดถ่ายก่อนอะไรเงี้ยฉันหมึนฉัน ไม่โอเค <laughs> มามันพอจะเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่ว่ามันเป็นสีแดงนะ อันนี้ก็คือดับเครื่องนะครับ นี่คือเปิด ก็จะเป็นสี แล้วก็จะมีเสียงจี๊ดจ๊าดโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับ เพราะว่านางเป็นหัวฉีด เป็นหัวฉีดที่แบบเปลืองน้ำมัน
โคตร
เปลืองน้ำมันเพลียๆ <laughs> นะก็
อันนี้คือ 120
อ่ะอัน ฮะ
เมื่อวานเติมมา 120
อะไรคือ 120 อ๋อ เติมมา120อ่ะโอเค หน้าปัดก็ความเร็วจะอยู่สูงสุดที่140นะครับ แต่ว่าเอาจริงก็คงไม่ถึงหรอกบิดหมดปอกถึงไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไม่กล้าเหมือนกันเนาะ <laughs> ส่วนตัวก็ลองขับมาแล้วนะครับ ขับจากระยองไปสัตหีบ ขับจากสัตหีบ แล้วก็ ขับจาก นิคมพัฒนาเนาะ ไปสัตหีบนะครับ แล้วก็ขับจากสัตหีบไประยองอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ไม่กล้าบิดอ่ะ <laughs> มันรู้สึกเสียวเนาะ คือปกติเราขับรถยนต์มันเหล็กหุ้มเนื้อใช่ไหม อันนี้มันเนื้อหุ้มเหล็กอะไรเงี้ย มันก็จะเสียวสูงสุดเรากล้าขับแค่ 80 นะครับ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ แล้วก็มาที่หน้าปัดครับ เขา มีค่าประมาณของรอบให้ดูด้วยนะครับ ก็คือมันจะแปรผันกับความเร็วเหรอ <laughs> เพราะว่ารถยนต์น่ะมันจะแยกใช่ไหมส่วนใหญ่รถยนต์จะแยกเป็นความเร็วกับรอบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งบางทีอ่ะความเร็วกับรอบอ่ะมันไม่ได้สัมพันธ์กันเสมอไปนะแต่ว่าอันนี้เขาทำมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าสมมุติความเร็ว 80 รอบก็จะอยู่ที่5,000 รอบนะ จริงๆมันต้องแบบคูณพันด้วยนะ คูณพัน mph หรือว่ามันเป็น M วะมันไม่ใช่ RPH ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้จบ เครื่องกล <laughs> ยานยนต์ <laughs> อ่ะปิดก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ปิดนะฮะอ่ะดูที่ประกับด้านซ้ายนะครับ ประกับด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี ไฟสูงต่ำนะครับ อยู่ตรงกลางอ่ะมันจะเป็นไฟต่ำนะครับ ดันมาทางซ้ายจะเป็นไฟสูงนะฮะแล้วก็ดันกลับมาทางขวาสุด เลยตรงกลางมาอีกนะ มันจะเป็นไฟแบบไฟ top อ่ะ ซึ่งจะสังเกตนะอีไฟ top เนี่ยมันจะ ไฟต่ำก็ยังติดอยู่นะ เห็นใช่ไหม เนี่ยไฟต่ำก็ยังติดอยู่ ในขณะที่ถ้าไฟสูงอ่ะไฟต่ำมันจะดับไป ต้องดูตรงโน้น ต้องดูที่กำแพง
ส่องไปแล้ว
โอเคนะนั่นแหละเนาะนั่นหมายความว่าการ top ไฟเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ powerful มาก คือมันจะบ่งบอกว่าเอ้ยแบบฉันรีบนะ หรือฉันให้ทางเธออะไรเงี้ยนะฝรั่งจริงๆเขาใช้ ไอ้การกระพริบไฟสูงเนี่ย เพื่อบอกว่าให้ทางนะ <laughs> แต่ว่าคนไทย
ไล่
คนไทยไล่ <laughs> ด่าอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเวลาเปิดมันจะมี interface อะไรบ้างที่หน้าจอก็เป็นแบบนี้ เป็นบอกรวมเลยนะ ซ้ายขวาไม่ได้แยกนะครับ เปิดซ้ายก็ไฟแบบนี้ เปิดขวาก็ไฟแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แตรก็ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงที่เป็นเสียงจริง ๆ นะฮะเพราะว่าเราใช้ไมค์อยู่นะครับ ไม่ค่อยดังนะแต่ไม่ดัง
ได้แค่นี้
<laughs> แล้วก็ประกับด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเปิดปิดไฟมันจะงงๆเนาะคือแบบดันไปทางซ้ายสุดนะคือปิดนะครับ ตรงกลางคือมันจะมี3จังหวะเนาะ ตรงกลางคือเปิดไฟหรี่นะครับ แล้วก็ขวาสุดคือเปิดไฟใหญ่ไฟหน้าไฟ headlamp headlight นะฮะ เพราะว่า ถ้ามอเตอร์ไซค์เราเหมือนแบบปิดอยู่ทางขวาเนาะเราดันไปอย่างนี้คือเปิด
คันมันเปิดเลยสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ
เออใช่เราไม่สามารถที่จะ realize ได้แล้วว่ามันเปิดปิดยังไงสำหรับมอเตอร์ไซค์แบบท้องตลาดในสมัยนี้อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ เพราะว่ามันจะบังคับเปิดเท่านั้นคือไม่สามารถปิดไฟหน้าได้อะไรเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาความปลอดภัยคล้ายๆกับการที่มี DRL หรือ Daytime Running Light มานั่นแหละนะฮะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มโหมดอ่ะนี่มีความสำคัญนิดนึงนะฮะก็คือถ้าเป็นจักรยานยนต์ทั่วๆไปเนี่ยโอเคอาจจะมีไมล์ดิจิตอลใช่ไหมลักษณะประมาณนี้นะครับแสดงปริมาณน้ำมัน odometer เวลาอะไรเงี้ยแต่ปุ่มของมันน่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งเวลาที่เราสมมุติเราขับอยู่เงี้ย การที่จะละมือมากดดูมันก็เป็นอะไรที่อันตรายเนาะ คืออย่างที่บอกอะมอเตอร์ไซค์มันสองล้อมันล้มได้ตลอดเวลา มันไม่ได้มีแบบสี่ล้อที่แบบว่าไม่มีวันล้มอ่ะ <laughs> มีแต่คว่ำมีแต่ชนอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ย การที่มีปุ่ม ปรับโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงประกับขวาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีประโยชน์มากเลยนะฮะมีความปลอดภัยเนาะส่งเสริม พฤติกรรมพฤติการของความปลอดภัยนะฮะ <laughs> นะมันก็จะมี 3 ค่าให้ดูนะครับ มี total total คือ odometer นะมิเตอร์แบบว่าวัดระยะ การวิ่งทั้งหมดอะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่ามัน reset ได้หรือเปล่า มันกรอได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาจริงก็คงได้แหละนะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น trip A นะครับ แล้วก็ trip B นะ มี 3 ค่า 3 อย่างเนาะ จริงๆ อยากให้แสดงค่าอัตราสิ้นเปลืองด้วยนะ ซึ่งทางเวสป้าก็คงไม่กล้าทำเพราะว่าเปลืองไฟเหลือเกิน เอ้ย เปลืองน้ำมันเหลือเกิน <laughs> อ่ะประมาณนั้นนาฬิกาเนี่ยไม่รู้ว่าตั้งยังไง
ตั้งไม่เป็นเหมือนกัน
แต่มันเราไม่น่าจะสามารถตั้งกันเองได้นะครับ น่าจะต้องให้ศูนย์บริการเขาตั้งให้นะ ใช่ มันต้องมีแบบว่า มันจะมีแบต ที่แบบว่าไม่มีวันหมดนะ ที่สำรองเอาไว้สำหรับเป็นพลังงานให้กับนาฬิกาอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่แบต ที่เอาไว้สตาร์ทด้วยนะ แล้ว
ที่สตาร์
ไม่มีที่สตาร์ทเท้านะ <laughs> เรารู้แล้วว่า Honda MSX ที่เป็นรถวิบากเล็กอ่ะ ของ Honda ของค่าย Honda ก็ไม่มีรู้แล้วว่าได้อิทธิพลมาจากไหน เอามาจากเวสป้าใช่ปะ <laughs> อะไรที่มันดี อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องก๊อปก็ได้นะ โอเคนะได้ดับเครื่องสักทีโอ้ยยังดับเครื่องยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะโชว์ ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ของรถยนต์คันนี้ก็คือการเปิดเบาะ
รถมอไซค์
อะไรนะ
รถมอไซค์ไม่ใช่รถยนต์
รถมอเตอร์ไซค์ ก็คือการเปิดเบาะนะครับ มันจะมีปุ่มเปิดเบาะอยู่ตรงนี้ เราจะต้องกดแล้วเปิดนะ กดแล้วเปิดทันทีนะ ไม่ใช่กดแล้วค่อยมาดึงขึ้นเอาได้เหมือนกันวะ
ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อได้ นึกว่าต้องกดค้างเอาไว้
ไม่ต้องค้าง
อ๋อ โอเคนะครับ
ถ้าค้างเดี๋ยวเฟืองเสีย
กด แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอะไรแบบนี้อ่ะไหนๆก็เปิดแล้วนะครับ มาดู U-Box นะครับ พื้นที่เก็บของของน้องนิดนึงนะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ ยก U-Box ขึ้นมานะครับ เพื่อ service ในส่วนของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะฮะ ก็จะเห็นว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์
ยังไม่ได้โดนแกะยังขีดยังตรงอยู่
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์สิ ต้องแก้ด้วย ต้องเป็นหัวฉีดนะครับI get ขนาดหัวฉีดยังเปลืองน้ำมันขนาดนี้
แล้วรุ่นเก่าเนาะ
<laughs> รุ่นเก่านี้ต่อท่อจากปั๊มน้ำมันตรงมาเลยมั้ง <laughs> แล้วก็มีเก๊ะด้วยนะครับ เก๊ะเนี่ยจะเปิดโดย โอเค บิดกุญแจมันจะมี3 step เนาะ มีซ้ายสุดกลาง แล้วก็ขวาสุดนะครับ บิดกุญแจมาที่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็ดันเข้านะครับ เก๊ะเก็บของตรงนี้จะถูกเปิดออกมานะครับ และเราก็จะพบกับ ขยะนะ <laughs> ไม่ใช่
จากไหนเนี่ย
ก็ใส่ขยะก็ได้ ก็จะได้ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องทิ้งให้มันเรี่ยราดนะครับก็จะมีช่อง USB นะครับ เอาไว้ชาร์จ
เอาไปฟังเพลง
ไฟต่างๆนะไม่ได้เสียบ thumb drive MP3 ฟังเพลงนะ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิวส์ต่างๆนะครับ กล่องฟิวส์นะ เอาไว้ให้ช่างเขา service นะฮะ ใช่ แล้วก็ อะไรอีกันอ๋อข้อเสียส่วนตัวนะ อันเนี้ย มีมาทำไมมันน่าจะเรียบๆไปเลยแบบอย่างอยากเอาหมานั่งไปเที่ยวเงี้ยก็คือไม่ได้ อยากจะ เอาของแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมาใส่ตรงนี้ก็คือไม่ได้นะครับไอ้ มันเรียกว่าอะไรอะอุโมงค์ <laughs> นั่นแหละก็คงอารมณ์เหมือนกับรถยนต์น่ะบางรุ่นก็ทำให้ไม่มีก็ได้ แต่บางรุ่นก็
ต้องมี
ยังต้องมี <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของโครงสร้างโดยรวมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบนะฮะ แล้วก็เดิมๆอ่ะมันจะไม่มีอันนี้ใช่ปะ
ขยะ
มันจะไม่มีผ้ายางดำๆอันนี้นะฮะอันนี้ก็คือก็เอามาใส่มันก็ใส่ลงไปได้ง่ายๆนะครับก็ดีเหมือนกันควรใส่นะควรใส่ นะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็ สีก็คือมันเป็นที่รองเท้าของเราอ่ะแล้วเท้าเราไปเหยียบอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะฮะถ้าไม่มีผ้ายางอันนี้ก็ มันก็จะก่อให้เกิดรอยโดยตรงกับสีของรถเลยอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ที่พักแขน ไม่ใช่ ที่วางเท้าของผู้โดยสารตอนหลังมันจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับมัน สามารถใส่เพิ่มได้ใช่ไหม
เพิ่มได้แต่ต้องซื้อ
แต่จริงๆมันควรติดมาตั้งแต่โรงงานไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะฮะว่าคนซ้อนน่ะ แล้วมัน150ด้วยไง150นี่ก็คือแบบออกทริปได้นะฮะทัวริงได้เบาๆอะไรอย่างงี้นะ แล้วคนซ้อน จะใช้ชีวิตยังไง <laughs> ถ้าแบบต้องเหยียบด้วยความที่มันต้องเหยียบยังไงวะอย่างนี้ละมั้งนะประมาณนี้นะฮะคือเหยียบไม่สบาย
จะได้กอดไงจะได้กอดคนขับ
เหยียบไม่สบายเท่าคนขับนะฮะถ้ามีคนซ้อนนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไปกันคนละคันแหละ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็นี้ขึ้นขาตั้งคู่อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนิดนึงเนาะ สตาร์ทก็ตามกฎของรถ อัตโนมัติรถสกูตเตอร์นะครับต้อง กำเบรกข้างใดข้างหนึ่งไว้ก่อนนะครับเราค่อยกดปุ่มสตาร์ทนะ เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะดูนะล้อหมุนหรือเปล่า หมุนเบาๆนะฮะแต่บางคันก็คือแบบ คันเร่งค้างหรือลูกสูบค้างอะไรสักอย่างแล้วรถออโต้ชอบเป็นกันนะครับคือล้อหมุนเลยจ้าหมุนแรงเลยอะ <laughs> ถ้าเอาขาตั้งคู่ขึ้นอะคือแบบเห็นชัดเลยอะว่าล้อหมุน ทันทีที่สตาร์ทนะครับซึ่งเป็นเรื่องเอาจริงๆเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติของรถออโต้นะครับเพราะว่ามันต้องพร้อมที่จะไปเสมออะไรเงี้ยแล้วมันก็คงปรับจูนยากนะฮะในการที่จะไม่ให้มันเบาดับอะไรเงี้ยเนาะ เครื่องก็คือรอบก็คือต้องแบบว่าจัดนิดนึงนะก่อนที่จะบิดแล้วเดินหน้าเดินเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ย มันก็เลยล้อมันก็เลยหมุนนะครับถ้าล้อมันลอยอยู่นะแต่ว่าถ้าล้อติดพื้นก็จะมีแรงเสียดทานต่างๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะฮะอ่ะ อันนี้ก็ ส่งกำลังด้วยสายพานนะครับมันก็จะมี ไม่ใช่มอเตอร์เป็นเฟืองนะฮะเฟืองจากด้านหน้าแล้วก็เป็นสายพานมาพาล้อหมุนไปนะครับซึ่งก็ ลด สายพานเนี่ย ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับแล้วอันนี้เป็นเวสป้าด้วยนะ <laughs> คือแบบว่ารถยี่ห้อตามท้องตลาดอ่ะยามาฮ่าฮอนด้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายพานอ่ะถ้าเป็นรถออโต้อ่ะคือแบบ ค่าดูแลรักษาค่าบำรุงรักษาสูงนะฮะ โอเค ก็ถ้าจะเล่นน่ะก็ไม่ต้องมาคิดละ <laughs> เรื่อง ของค่า maintenance นะ <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ อันเนี้ย มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่โรงงานเลยปะ อ๋อที่จับกันตกนะฮะของคนซ้อนเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างนี้มาตั้งแต่โรงงานเจ้าของรถว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ซึ่ง มันเสียวมากสำหรับคนซ้อนอ่ะ มันแบบ
ไม่ได้กันอะไรนะ
มันกลัวตกอ่ะแต่ว่าจริงๆใช่ใช่จริงๆมันจะมีอุปกรณ์เสริมเอามาติด
ใช่จริงมันต้องมีที่มันมีอีกมันมี
กล่องติดอะไรตรงเนี้ยซึ่งถ้าติดแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นมากนะครับแล้วก็มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะก็เอาจริงก็แนะนำให้ติดเหมือนกันนะฮะ <laughs> เหรอ
สวย
มันเทอะทะเนาะ โอเคแล้วก็อันเนี้ยไฟท้ายเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือไปเปลี่ยนมาเนาะก็ถ้าดูไกลๆนะมันจะเป็นเหมือน LED tube เป็นหลอดแต่ถ้าดูใกล้ๆคือจะเป็น ไม่ เป็นหลอดอะหลอดแบบหลอดดูดน้ำอะนะ <laughs> tube อะ <laughs> แต่ถ้าดูใกล้ๆคือเห็นเป็นดวงๆเลยนะฮะ แล้วก็มีความแอบเหลืองนิดนึงด้วยนะถึงแม้ว่าจะ เจ้าของเดิมจะบอก เล่ามาว่าจอดในร่มตลอดนะฮะแต่ว่านั่นแหละ ก็มีความเหลืองอยู่นะฮะเอาจริงๆส่วนตัวนะเราไม่ค่อยชอบเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็อยากให้มันเป็นเดิมๆจากโรงงานมากกว่านะครับ ก็ ลางเนื้อชอบลางยาของแสบอยู่กับผู้มัก <laughs> ไม่ก้าวล่วงนะฮะอ่ะดูไฟเลี้ยวด้านหลังนิดนึงนะฮะก็เป็นหลอดไส้ ไส้ปะวะไส้แหละ ใช่หลอดไส้นะครับแต่ว่ามันกระพริบเร็วเนาะมันติดไวอ่ะ เหมือนกับว่าเป็นหลอด LED อย่างไรอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ของเดิมไม่รู้ว่าเป็น LED หรือเปล่า ไม่ใช่ไหมเป็นไส้
สีแดงๆอย่างนั้นเหมือนเดิม
อ๋อ เนาะเจ้าของเดิมเขาก็เลย โหยหาความเป็น LED มันก็เลยไปเปลี่ยนมานะครับซึ่งไฟ LED ก็ดีนะฮะทำงานเร็วประหยัดอายุ การใช้งานนานนะครับประหยัดไฟนะ ใช่เปิดปุ๊บติดปั๊บอะไรแบบนี้นะแล้วก็ให้แสงสว่างที่แบบคมชัด อันนี้คือทะเบียนก็คือซื้อมา <laughs> ไม่ใช่ทะเบียนสวยแต่เป็นทะเบียนมงคลใช่ปะ
ชอบ
โอเคแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็น เครื่องยนต์สันดาปธรรมดานะครับใช้น้ำมันต่างๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะฮะอันนี้ยังระบายความร้อนด้วยลมอยู่เนาะด้วยพัดลมไม่ได้ระบายด้วยน้ำรู้สึกว่าไอ้ตัว
คลิก
ฮะ
คลิกกับมีหม้อน้ำ
อ๋อคลิก Honda คลิกใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะแล้วค่ายเวสป้าล่ะแบบเครื่อง300อะไรเงี้ย
ไม่รู้น่าจะมีมั้ง
เนาะมันใหญ่อะ <laughs> นะ
ไม่เคยจำ ใช่
ระบายซึ่งระบายความร้อนด้วย หม้อน้ำ ก็จะดีกว่านะครับจะระบายได้ดีกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับการ ขับยาวๆเหมาะกับสายทัวริงอะไรต่างๆมากกว่านะครับ เนาะแต่ว่าอันนี้ก็พอได้แหละนะฮะ โอเค ด้านหน้า ก็จะมีคำว่าเวสป้านะครับฝั่งซ้ายของบังลมเนี่ยนะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีตั้งแต่โรงงานหรือเปล่าไม่ใช่ไหมเสริมเอา แล้วของเดิมก็คือล้นๆเลยเหรอ ขาวๆเลยอ๋อ ก็ใส่แล้วก็สวยดีนะครับมันรับกับโครเมียมรอบไฟอันนี้ก็ ใส่เพิ่มเหรออ้าวแล้วของเดิมเป็นไงอ่ะ
ของเดิมมันไม่ใช่สีนี้ เป็นสีขาวๆที่มารุ่นเนี้ย
แต่ก็ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถใช่ไหม
เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเออสีเนี้ย
สีนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่รู้อ่ะมั่วเปล่า
ก็ตอนที่ดูในสูตรมันไม่ใช่แบบเนี้ย
อ๋อประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีอันนี้เป็นเน็กไทใช่ไหมเขาเรียกนะครับแล้วก็เป็นโลโก้อันเนี้ย ก็ประมาณแบบถ้าเป็นรถยนต์สมัยนี้เนาะก็จะมีแบบว่า GWM เนาะ Great Wall Motor อันนี้ก็จะเป็น Haval หรือว่าเป็น Ora อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นมันออกเสียงว่ายังไงเปียกจีโอแล้ว Piaggio อิตาลีนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แหละนะฮะจบแล้วสำหรับสกูตเตอร์น้ำมันคลาสสิกนะครับที่ อาจจะอยู่ในใจหลายๆคนเนาะแล้วก็ เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าเรายังเบี้ยน้อยหอยน้อยอยู่ยังไม่มีความพร้อมด้านทุนทรัพย์อะไรมากมายก็ไม่ใช่เรื่องแย่ไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะหามือสองมาทดลองใช้ทดลองเล่นก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ใจตัวเองยังไม่ได้ประเมินว่าแบบเอ้ยเรา จะสามารถที่จะเราพร้อมไหมที่จะ รับกับค่า maintenance ที่มันสูงกว่ารถทั่วๆไปแล้วคือเข้าศูนย์ทั่วๆไปไม่ได้ไง <laughs> ต้องศูนย์เวสป้าหรือว่าออโต้ไลท์เซอร์วิสเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับเขาถึงจะแบบว่าดูแลให้ได้ตามมาตรฐานอะไรเงี้ยเนาะมันถึงจะระบบมันถึงจะไม่รวนเลอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเนาะแล้วหลายคนก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้แบบซื้อมือหนึ่งมาเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มาขายเป็นมือสองให้เรา ได้ซื้อมาใช้กันนี่แหละแต่ก็ขอบคุณนะ <laughs> หรือบางคนก็เขาขายเพราะว่าเขา อัปเกรดนะครับเป็นรุ่นที่แบบแพงขึ้นอะไรเงี้ยเนาะรวมทั้ง ทรงประมาณนี้นะฮะสกูตเตอร์ทรงคลาสสิกเนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่เวสป้านะครับมีแบบลัมเบตต้ามีนั่นนี่อะไรเงี้ยหลายอย่างหลายยี่ห้อเหมือนกันก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับถ้าแบบจะเล่นอะไรเงี้ยนะโอเคเราก็อาจจะมีโอกาสมั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวไว้พบกันนะใน รูปแบบในแบบฉบับของเราเองนะในอนาคตอีกไม่นานนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ